Stroke Fighter Be Smiling บอกว่าการทวงคืน เสียมราชพระตะบองศรีโสพลจริงๆต้องประจันคีรีเขตด้วยนะ หลายคนบอกว่าเหลวไหลเพ้อเจ้อไม่อะสรุปเลยประวัติศาสตร์ฉันก็ท่องมา ศึกษามาแล้วนี่พูดจริงนะนี่พูดจริงๆจะไม่ได้คุยฉันก็ถ่ายทอดรหัสลับขออ้างเลยเหอะขอโทษเถอะคุณแม่ไถ่เถาสุจริตคุณคุณพ่อสมปองสุจริตคุณน่ะก่อนท่านจะวายชนน่ะคุณแม่ก็รู้เรียกไปกินข้าวแล้วก็บอกเลยกบเธอต้องมาฟังเพราะว่า ไม่มีใครฟังแล้วเรื่องอย่างเงี้ยอาจารย์สมปองท่านเป็นทนายขึ้น เขาพระวิหารเนี่ย อืมท่านรู้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นสรุปคือพระวิหารต้องเป็นของเราซึ่งจริงไม่ต้องเถียงเลยเพราะว่ามันเป็นของเราตั้งแต่พระตะบองเสียมราชศรีโสพลประจันคีรีเขต ไม่ต้องมาเถียงกันพระวิหารเลยเพราะมันล้ำไปถึงนู้น นั้นประเทศชาติไหนๆเนี่ยจะไม่ต้องเผาผีไอ้เขมรเดนนรกสันดานท่าแล้วเนี่ยยึดเข้าไปถึงเสียมราชศรีโสพลประจันคีรีเขตจบ กูไม่ลุงล้ำมึงกูไม่เอาหรอกอีพนมเปญน่ะกูเอาให้ไปถึงที่ของเป็นของกู ยึดเลยเรายึดตามสนธิสัญญาซึ่งเรายึดสนธิสัญญาซึ่งสยามลงนามกับฝรั่งเศส ในการแลกพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเอกสารมีครบประจันคีรีเขตมีครบหลักฐานก็มีคุณจะเอาตาไปรษณียากรพาสปอร์ตคนโบราณที่เขาเดินเข้าเดินออกประทับตาประเทศไทยเมื่อเดินทางเข้าเสียมราชเมื่อเดินทางประจันคีรีเขตศรีโสพลพระตะบองเนี่ยประทับตากรุงสยามทั้งนั้น ยึดมันเลย ดูสิ อ่ะ เครื่องบินมันยังไม่มีเลยจะมีปัญญาอะไรมาต่อสู้กับเราเพราะฉะนั้นคุณไปช่วยกันแสดงความเห็นด้วยนะเนี่ยดูแผนที่ของแผ่นต่อไปฮะ แผ่นต่อไปอยู่ในเพจ Stroke Fighter นี่แหละอ่ะเนี่ยถ้าคุณเจอรูปนี้ในเพจ Stroke Fighter คุณคุณไปแสดงความเห็นผมไม่อ่านกันเนี่ย มันไม่ใช่ความฝันของเราเนี่ยต้องกินไปถึงสีเหลืองนั้นด้วยจบตรงนั้นแหละผมจะตายตาหลับเพราะว่ารัชกาลที่สี่ท่านฝากฝังไว้แล้วว่าประจวบคีรีขันธ์ประจันคีรีเขตคือของกรุงสยาม เส้นเขตแดนของเรา ไปถึงทะเลสาบ เสียม เรียบ